สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งในช่อง Wisdom Variety กับตอนที่ชื่อว่า ยี่สิบ บุคคลสำคัญของโลกกับภาพถ่ายในวัยเยาว์ที่หาดูได้ยากและน้อยคนจะได้เห็น หลายคนคงรู้จักกับโจ ไบเดน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เนลสัน แมนเดลา พวกเขาเหล่านี้ถือเป็นบุคคลสำคัญของโลกที่หลายๆคนรู้จักกันดี เพราะคนเหล่านี้ได้สร้างประโยชน์ให้กับโลกเราอย่างมากมาย นอกจากบุคคลที่เราเอ่ยนามมาแล้ว ก็ยังมีอีกหลายคนที่สำคัญและทำประโยชน์ให้กับโลกเรา วันนี้เราก็เลยถือโอกาสนำรูปของพวกเขามาให้ดู แต่ไม่ใช่รูปที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ รูปถ่ายที่เราจะนำมาให้เพื่อนๆชาว Wisdom Variety ได้ดูนั้น ก็จะเป็นรูปถ่ายในวัยเยาว์ของพวกเขาซึ่งหาดูได้ยากนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนึ่ง นายโดนัลด์ ทรัมป์ นักธุรกิจมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งในอเมริกา และเพิ่งอำลาตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ด้วยความที่มีบุคลิกแข็งกร้าวและชัดเจน เขาจึงเป็นประธานาธิบดีที่มีคนทั้งรักและเกลียดมากที่สุดในคราวเดียวกัน สอง นางองซานซูจี เป็นนักการเมืองชาวพม่าและเป็นประธานพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ และรัฐมนตรีประจำทำเนียบประธานาธิบดีของเมียนมา เธอเป็นหญิงแกร่งนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมาอย่างยาวนานและเพิ่งสมหวังในการชนะการเลือกตั้งอย่างท่วมท้น สาม นายสีจิ้นผิง คนคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับ เพราะเป็นหนึ่งในพันล้านคนที่ฝ่าฟันขึ้นมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีน ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน และประธานคณะกรรมาธิการทหารส่วนกลาง ซึ่งมักจะเรียกรวมๆว่าเป็นผู้นำสูงสุดแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน สี่ นายบิล คลินตัน อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในวัยเยาว์ ได้พูดคุยกับนายจอห์น เอฟ เคนเนดี ซึ่งเป็นประธานาธิบดีในขณะนั้น เส้นทางของนายบิล คลินตัน นั้นถูกขีดเขียนไว้อย่างชัดเจนจริงๆครับ ห้า นาง angela merkel เป็นหญิงแกร่งผู้ทรงอิทธิพลของโลกเลยทีเดียว โดยเธอดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของเยอรมันมายาวนานถึง สิบห้า ปี และเพิ่งอำลาตำแหน่งมาใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดา ที่ไม่ได้มีทรัพย์สินที่กอบโกยมาจากการใช้อำนาจเลย หก บิล เกต อัจฉริยะทางคอมพิวเตอร์ หนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft ระบบปฏิบัติการ Windows ที่ใช้กันทั่วโลก ใครจะรู้ว่าคนที่เคยรวยอันดับหนึ่งของโลกนั้นจะเคยเป็นเด็กเนิร์ดมาก่อน เจ็ด นายฟิเดล คาสโตร นักปฏิวัติและนักการเมืองชาวคิวบา ผู้มีอำนาจเหนือคิวบามาครึ่งศตวรรษ และเป็นเพียงไม่กี่คนที่เป็นที่หวาดหวั่นของชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา โดยในวัยหนุ่มของเขา เขาดูเข้มเท่และจริงจังมากๆเลยทีเดียว แปด สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง แห่งสหราชอาณาจักร หลายคนคงไม่เคยคิดว่าในวัยสาวของพระนางจะมีพระสิริโฉมที่งดงามและสดใสถึงเพียงนี้ เก้า ในหลวงรัชกาลที่เก้าของประเทศไทย รูปสมัยทรงพระเยาว์ ผู้เป็นอัจฉริยะในทุกด้านและทรงทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยอย่างมากเหลือเกิน สิบ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ทฤษฎีผู้คิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพ ที่นำมาซึ่งการใช้พลังงานนิวเคลียร์ทั้งในด้านสันติและใช้ผลิตอาวุธ ในวัยเด็กเขาดูเรียบเฉยแต่แฝงด้วยความอัจฉริยะในตัว สิบเอ็ด เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อดีตผู้จัดการทีมผู้ยิ่งใหญ่ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในประเทศอังกฤษ ซึ่งคุมทีมในช่วง หนึ่งเก้าแปดหก ถึง สองพันสิบสาม เป็นหนึ่งในบุคคลแห่งยุคของปี สองพัน เลยทีเดียว ในวัยเด็กเขาช่างดูอ่อนโยนต่างจากบุคลิกเมื่อคุมทีมข้างสนามเสียเหลือเกิน สิบสอง มหาตมะ Gandhi หนึ่งในชาวอินเดียไม่กี่คนที่ได้ไปเรียนกฎหมายที่สหราชอาณาจักร และกลับมาประเทศเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิและเอกราชของประเทศอินเดีย ผู้ต่อสู้ด้วยหลักอหิงสาและสันติจนได้มาซึ่งเอกราชของประเทศในที่สุด สิบสาม นาย Nelson mandela นักต่อสู้เคลื่อนไหวเพื่อต้านการเหยียดสีผิว และเป็นประธานาธิบดีคนแรกของประเทศแอฟริกาใต้ที่ได้รับเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย สิบสี่ นางโอปราห์ วินฟรีย์ พิธีกรชื่อดังในรายการ The Oprah Winfrey Show หญิงแกร่งผู้พลิกฟื้นจากวัยเด็กที่น่าสงสารมาเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงของสหรัฐอเมริกา สิบห้า โป๊ปฟรานซิส พระสันตะปาปาคนที่ สองร้อยหกสิบหก ของโบสถ์คาทอลิก ทรงเข้าสู่แวดวงศาสนาตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง ปี จนถึงปัจจุบันอายุ แปดสิบสี่ ปี ในสมัยทรงพระเยาว์ก็ทรงมีพระจริยวัตรอันงดงาม สิบหก นายชินโซอาเบะ อดีตนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดของญี่ปุ่นที่เพิ่งลาออกจากตำแหน่งเนื่องจากปัญหาสุขภาพ เขาได้รับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสองสมัย เป็นเวลารวมเกือบสิบปี และเมื่อรับตำแหน่งสมัยแรก เขาก็ยังเป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์อีกด้วย สิบเจ็ด นายโจเซฟ สตาลิน อดีตเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งสหภาพโซเวียต นับเป็นผู้ที่มีอิทธิพลกับการเมืองของโลกเราอย่างมากในช่วง สามสิบ ปี ใครเลยจะรู้ว่าในสมัยหนุ่มของเขาจะมีหน้าตาที่หล่อเหลาราวกับดาราหนังเลยทีเดียว สิบแปด สตีฟ จ็อบส์ อดีตประธานบริหารและอดีตประธานบริษัทของ Apple อัจฉริยะนักประดิษฐ์ผู้เปลี่ยนโลกถึงสองครั้ง ครั้งแรก เขาทำให้คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่จับต้องได้ด้วยคอมพิวเตอร์ Macintosh ของเขา และครั้งที่สองทำให้โทรศัพท์มือถือกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ด้วย iPhone ของเขา ในสมัยหนุ่มๆเขาก็เป็นอีกคนที่เป็นดาราได้เหมือนกัน สิบเก้า นายวลาดิเมียร์ ปูติน อดีตสายลับ เค จี บี ที่ผันตัวเองมาสู่สายการเมือง เขาเป็นประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียคนที่สี่ และเป็นคนปัจจุบัน ในสมัยแรกเขาดำรงตำแหน่ง แปด ปี และสมัยที่สองอีก สิบสอง ปี นับเป็นผู้ทรงอิทธิพลต่อการเมืองโลกในปัจจุบันเป็นอย่างมาก ในอดีตเขาคือเด็กหนุ่มในตาเศร้า มันจึงยากที่จะทำให้ใครเชื่อได้ว่าเขาจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้ ยี่สิบ นายโจ ไบเดน ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของสหรัฐอเมริกาในวัย เจ็ดสิบแปด ปี ผู้อยู่บนสายการเมืองมาอย่างยาวนาน เป็นวุฒิสมาชิกมาถึง สามสิบหก ปี และเป็นรองประธานาธิบดีในสมัยของนายบารักโอบามาอีกด้วย ในสมัยหนุ่มก็ถือว่าเป็นอีกคนที่เข้าขั้นหล่อได้เลยทีเดียว ไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าบุคคลเหล่านี้จะได้กลายมาเป็นบุคคลสำคัญของโลกที่ไม่มีใครไม่รู้จัก เรียกได้ว่าภาพถ่ายนี้ควรค่าแก่การจดจำมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจาก แคทดัม ดอท คอม นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอน ยี่สิบ บุคคลสำคัญของโลก กับภาพถ่ายในวัยเยาว์ หาดูยากและน้อยคนจะได้เห็น ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ